Ultra High Speed Internet จาก True Online โทร หนึ่งหกแปดหก มาที่ด้านกิจการโทรทัศน์กันบ้าง กับการกำกับดูแลของกสทช ที่ได้เดินหน้าขับเคลื่อนกิจการโทรทัศน์และวิทยุสู่ระบบดิจิทัล โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา พันเอกดรณทีสุกลรัตน์รองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้แถลงร่างประกาศกสทช เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สอง ฉบับ ดังนี้ หนึ่ง ร่างประกาศกสทช เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตเพิ่มเติมในส่วนการให้บริการโครงข่ายโทรทัศน์ประเภทที่ใช้คลื่นความถี่ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล สอง ร่างประกาศกสทช เรื่องหลักเกณฑ์ในวิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับการให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ซึ่งในวันเดียวกันนี้นะครับสำนักงานกสทช ได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อร่างประกาศดังกล่าวโดยเปิดโอกาสให้ผู้สนใจสามารถส่งความคิดเห็นเพิ่มเติมมายังสำนักงานกสทช ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ หลังจากนั้นจะพิจารณาปรับปรุงร่างประกาศตามความเห็นที่ได้รับและนำเสนอต่อกสทและกสทช ตามลำดับเพื่อขอความเห็นชอบและประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาต่อไปประกาศทั้งสองฉบับนี้นะครับเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการให้บริการโทรทัศน์ประเภทที่ใช้คลื่นความถี่ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลของประเทศไทยโดยหลังจากนี้นั้นจะมีการจัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการประมูลคลื่นความถี่เพื่อการให้บริการโทรทัศน์ระบบดิจิทัลสำหรับการประกอบกิจการทางธุรกิจตามกำหนดต่อไป ผ่านไปแล้วครับกับงาน Commart Comtech Thailand สองพันสิบสอง เรามีภาพบรรยากาศงานฝากกันครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมเข้าสู่บรรยากาศงาน Commart Comtech สองพันสิบสอง กันนะครับซึ่งงาน Commart Comtech เนี่ยก็จัดเป็นประจำทุกปีเลยมาต่อเนื่องกันหลาย ๆ ปีแล้วนะครับและปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ผมทีเจจักรได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็อยากจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาสัมผัสกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสินค้า ไอ ที หลากหลายแบรนด์หลากหลายชนิดกันนะครับเดี๋ยวเราไปสัมผัสกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจและบรรยากาศในงาน Commart Comtech ในครั้งนี้จะเป็นยังไงกันบ้างว่าแล้วตามไปเลยครับ ด้านซ้ายมือนะฮะเป็น map guide นะครับ ดูไกด์ได้ว่าคุณอยากหาแบรนด์ไหนเป็นพิเศษ หรือว่าบูธที่คุณหาอยู่เนี่ยอยู่โซนไหนนะครับ คุณก็สามารถมาดูได้ที่ป้ายแห่งนี้เลยนะครับ เพราะว่าพอเข้าไปข้างในปั๊บเนี่ยนะครับรับรองเลยครับถ้าเกิดคุณไม่เตรียมตัวหาบูธที่คุณอยากจะเจอมาก่อนเนี่ยหลงครับ หรือว่าเพลิดเพลินกับบูธอื่นจนเพลินไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนแรกกันดีกว่านะครับ พอเดินไปในงานทางนี้นะครับผม คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นนะฮะ ก็จะเป็นบูธที่ใหญ่มากครับของทาง ไอ ที City เอง พอเดินมาใน ไอ ที City ปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีการโชว์มอนิเตอร์นะฮะ หรือว่าเป็นจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับ ก็จะมี accessory ต่างๆนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะ ของ Acer นะฮะ ก็จะมีโน้ตบุ๊กมาโชว์กันด้วย แล้วก็จัดโปรโมชั่นกันนะครับ รวมไปถึงฮะของ เอช พี นี่เขาขึ้นให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับว่า Support Windows แปด แน่นอนนะครับ นอกจาก เอช พี แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะมี Dell เพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า Dell เนี่ยกระแสกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ออกมาจากโซนของฮอลแรกนะฮะ ในส่วนของบริเวณ ไอ ที City ปั๊บนี่นะครับ คุณก็จะเจอกับรถยนต์คันนี้เลยครับ Mitsubishi Mirage นะฮะสำหรับคนที่มาช้อปปิ้งนะฮะที่งาน Commart Comtex สองพันสิบสอง ในครั้งนี้ครบทุก สามพัน บาทนะครับ ก็จะสามารถไปแลกคูปองชิงโชคกันได้นะฮะ แล้วก็ลุ้นกันดูซิว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับ Mitsubishi Mirage คันนี้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าฮะอย่าช้าเลยดีกว่า เราเดินไปกันต่อดีกว่าครับ โอเค นี่ประตูด้านหน้า Plenary Hall แล้วนะครับผมสุดยอดมากเลยนะฮะ มีป้ายบอกเลยครับ สัมผัสประสบการณ์กับ Windows แปด ผมอยากจะสัมผัสแล้วครับ งานนี้ต้องมีอะไรเกี่ยวกับ Windows แปด เยอะมากแน่นอน ว่าแล้วตามผมเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ มาเลยครับ ในบูธของ Microsoft นะฮะที่โชว์ผลิตภัณฑ์ของ Windows แปด เนี่ยก็จะมีโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ มาให้ได้ทดลองกันนะฮะและทุกรุ่นเนี่ยแน่นอนต้องใช้ Windows แปด นะครับ การใช้งานนี่ง่ายมากฮะต้องบอกว่าคนไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์ก็ใช้เป็นได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ ในงานนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับไปดูซิว่ามีอะไรเด็ดมาฝากกันอีกครับ มาแล้วครับ เดินแวบเดียวนะฮะอยู่ติดกันเลยครับกับบูธของโตชิบ้านั่นเองนะครับโตชิบ้าเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อนะฮะเรื่องของโน้ตบุ๊กที่มีความแข็งแรงคงทนมากเป็นพิเศษมากกว่าแบรนด์อื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวตอนนี้ที่เอามาโชว์กันที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะทุกรุ่นผมเชื่อเลยฮะว่าโตชิบ้าเนี่ยมีความคงทนมากแน่นอน เอาละครับ งานมันใหญ่จริงๆฮะเดี๋ยวเดินกันต่อนะครับเรารู้สึกว่าทางด้านโซนอื่นนะครับยังมีบูธที่น่าสนใจรอคุณอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันผมจะไปบูธไหนเดี๋ยวได้รู้กันอย่างแน่นอนครับ กว่าจะมาถึงบูธของ ASUS ได้นะครับ นี่แหละฮะตรงหน้าผมเนี่ยคือบูธ ASUS นะครับ ตอนนี้รับความนิยมอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่ใช้ Windows แปด นะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะฮะอ่ะขอแวะมาดูนิดนึงฮะนี่ฮะก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับของ ASUS มีตั้งแต่ขนาดเล็กยันขนาดใหญ่นะครับ งานครั้งนี้นะฮะ ASUS Nexus เจ็ด เนี่ยเขามาวางขายด้วยรุ่น สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก วันสุดท้ายฮะตอนช่วงเย็นๆนะครับ เราจะมีการประมูลสินค้า ไอ ที หลากหลายอย่างมากเลยนะครับ เอาเป็นว่านะฮะบรรยากาศงาน Commart Comtex สองพันสิบสอง ในครั้งนี้นะครับผมก็คงมีให้ดูกันพอคร่าวๆเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูจากเวลาแล้วเนี่ยหมดเวลาแล้วจริงๆนะครับ เจอกันครั้งหน้ากับผมทีเจจากผมจะไปทำอะไร ผมจะไปที่ไหน ผมมีอะไรให้คุณผู้ชมดูอีกต้องติดตามกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เราขอร่วมแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศในโครงการ NetGen ที เจ Search ซึ่งก็ได้เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในที่สุดโครงการ NetGen ที เจ Search ของเรานะครับก็ได้ผู้ชนะเลิศนะครับซึ่งได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
น้องเหมานะครับ ที เจ เหมานะครับกับ ที เจ เก่งนั่นเองนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้การทำงานต่อไปเรื่อยๆในวงการ
ค่ะ
ไอ ที นั้นของทั้งคู่นั้นรุ่งโรจน์ครับผมที่รู้สึกภาคภูมิใจมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ รวมถึงเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผลงานของพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็สนับสนุนให้พวกเรามายืนตรงจุดนี้ได้ ยังไงเก่งก็ขอสัญญาค่ะว่าจะเป็นนักข่าวเป็นผู้สื่อข่าวสายไอทีนะคะ แล้วก็คอยหาอัปเดตใหม่ๆมาให้เพื่อนๆตลอดเวลาแน่นอนค่ะ
สำหรับหมอนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการได้รับรางวัลนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ของการเป็นเขาเรียกว่าเป็น New ไอ ที เป็น New Generation ไอ ที ให้ดีที่สุดนะครับกับการได้เขาเรียกว่านำความรู้ดีๆกับเรื่อง ไอ ที เนี่ยให้คนที่ชมอยู่เนี่ยได้สามารถใช้ประโยชน์จาก ไอ ที ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ติดตาม NetGen ที เจ Search ประมาณปีหน้าของปี สองพันสิบสาม นะครับผมแล้วก็พบกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
หลังพักชมสิ่งที่น่าสนใจไปต่อกันที่ Set in the City ใน Cyber City ช่วงหน้าครับ